กลับมาติดตามรายการหุ้นโค้งสุดท้ายกันต่อนะครับ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วว่าช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกการทำธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจกันบ้าง มีหนึ่งในบริษัทที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของบ้านเรานะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารจัดการก็คือบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับที่เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นบริษัทโฮลดิ้งแล้วก็ใช้ชื่อว่าบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งนะครับการเปลี่ยน business model รอบนี้จะทำให้ธุรกิจของเขาสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างไรบ้าง ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันครับ
ก่อนอื่นต้องถามพี่ประเสริฐให้ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปการปรับโครงสร้างภายในของพฤกษานะฮะที่ก้าวเข้าสู่โฮลดิ้งเนี่ยเราใช้โจทย์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเห็นอะไรบ้างครับ
เรา 12 ปีที่ผ่านมาที่เรา10 ปีที่เราผ่านการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเราเติบโตจาก
อืม ครับ
4,000 ล้านขึ้นมาเป็น 50,000 ล้าน
อืม
ในเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะครับที่เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ
โหครับ อืม
เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พฤกษาเองต้องโตไปอีกก้าวย่างหนึ่งนะครับในการให้ทะลุ
ครับ
volume จาก 50,000 เป็นแสนล้าน
อืม
และนี่คือโจทย์สำคัญที่เรา assign ให้กับที่ปรึกษา ธุรกิจของเราคือ McKinsey ที่เราจ้างมาเมื่อในปีที่ผ่านมานะครับ
อ่า ครับ อืม
ก็ทำให้มีโปรเจกต์ในเรื่องการ stretch the core แล้วก็การ diversify growth
อืม อืม
เพื่อทำให้พฤกษาไปสู่แสนล้านในอีก 3-5 ปีข้างหน้าให้ได้เนี่ยนะครับ
อืมครับ
อันนี้คือโจทย์สำคัญ
อืม
และโจทย์สำคัญตรงนั้นอีกอันหนึงในการก้าวย่างใน
ครับ
step ที่เราจะไปถึงแสนล้านในอนาคตให้ได้เนี่ยก็คือการ
อืม
diversify ไปทำธุรกิจใหม่ๆแล้วก็
อืม ครับ
diversify ในโครงสร้างธุรกิจเดิมๆด้วยไปนำไปสู่การหาธุรกิจใน
ครับ
segment ใหม่ๆของพฤกษา
อืม
นะครับก็ทำให้เกิดการปรับ
ครับ
จากพฤกษา Real Estate จำกัดมหาชนเนี่ยนะคร
อืมั
บไปเป็นพฤกษาโฮลดิ้ง
ครับ
เพื่อรองรับโครงสร้างนะครับในการกระจายการลงทุนไปในธุรกิจใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามที่เราบอร์ดกำลัง
อืม อืม ครับ
set up อยู่นะครับ
อืม
รวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างธุรกิจเดิมที่พฤกษาที่ทำในตลาดกลางล่าง
ครับ
หรือที่วันนี้เราเรียกว่าตลาด value นะครับที่จะผลักดันพฤกษาไปอีก
อืม
next step ไป fulfill gap สุดท้ายในธุรกิจในอสังหาริมทรัพย์ก็คือตลาดที่เป็นตลาด
อืม อ่า ครับ
super luxury กับ luxury
อืม
หรือที่เราเรียกในวันนี้ว่า segment premium
ครับอืม
นะครับซึ่ง portion ในปัจจุบันตรงนี้เองเนี่ยนะครับ
อืม
ทำไมเราต้องไปใน segment premium ใน step สุดท้ายใน segment
อืม
เขาเรียก residential property ก็คือเดิมเมื่อก่อนเนี่ยตลาดเนื่องจากราคาที่ดินที่ปรับตัวสูงขึ้นในตลอด 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ทำให้ property inflation เนี่ยมัน push ทำให้ราคาบ้านเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น
ครับ อาครับ
นะครับและทำให้บ้านเนี่ยนะครับไปอยู่ในกลุ่มที่ตลาดบนที่ทำให้ตลาดบนมันโตมาต่อเนื่อง
ครับ อืม อาครับ
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือดอกเบี้ยที่ต่ำค่อนข้างมากต่ำที่สุดในประวัติเศรษฐกิจของไทย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ต่ำยาวนานที่สุดด้วย
ครับ
ทำให้ตลาดบนเนี่ยนะครับไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
จาก นะครับเป็นการส่งเสริมตลาดบนทำให้มี
อืมอืม
demand มาต่อเนื่อง
ครับ
ทำให้ตลาด luxury มันโตขึ้นจาก 10-20%ขึ้นไป
โอ้
30%และการที่ movement ของตลาดที่ปรับโครงสร้างขึ้นไปตลาด luxury หรือตลาดพรีเมียมที่
ครับ
30%เนี่ย
อืม
นี่คือเหตุผลพฤกษาต้องยกกรีธาทัพใหญ่ขึ้นไปในตลาดบนอีก 30%ที่เหลือ
อืม
นั้นเราจะไม่สามารถคงความเป็นผู้นำในตลาด property sector ได้
อืม
ถ้าเราเล่นในเวลาแค่
อา
70%
ครับ
นะครับนี่คือ mission ที่เราต้องไปแย่งชิง market share อีก 10%ในตลาด 30%บนในตลาดพรีเมียมเพื่อจะสร้างความเป็นผู้นำหรือการรักษาตำแหน่งแชมป์
อืม ครับ
ในอุตสาหกรรมนี้ให้ได้ต่อเนื่องอีกใน 3-5 ปีข้างหน้า
อืมครับอย่างงี้สถานการณ์ของตลาดอสังหานี่มีถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนไหมครับถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา
ก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์ต้องยอมรับพฤกษาเป็นตัวคนเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้
อืมจะเป็นผู้นำเนาะ
ตลาดนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะตลาดกลางล่างที่มีความคึกคักมาตลอด
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืมๆ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้พฤกษาเติบโตจาก
อืม
4,000 ล้านขึ้นมาเป็น
อา
51,000 ล้านเมื่อปีที่แล้ว
อาครับ
ในเวลาแค่ 10 ปีที่ผ่านมาเพราะ
อืม
การบูมและการสร้างตลาดใหม่ของพฤกษาในตลาดกลางล่าง
ครับ อืมๆครับ
และประสบความสำเร็จมาต่อเนื่อง นะครับแล้วทำให้เรารายได้เราเติบโตมาเฉลี่ยเนี่ย
อืม
25% ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา
อืม
และกำไรเรานะครับจากไม่เท่าไหร่มาปีที่แล้วอยู่ที่
ครับ
7,600 ล้าน
อาครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรียกว่า market maker
อา
หรือเป็นเขาเรียกว่าทำให้เกิด business platform ของเราจากตลาดกลางล่างที่เราประสบความสำเร็จมาต่อเนื่องแล้วทำให้ volume รายได้และกำไรเราโตมาต่อเนื่องตลอด
ครับ อืม ครับ
10 กว่าปีที่ผ่านมา
อืมครับ
นะครับแต่วันนี้เองนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์ใหม่ๆในช่วง 5-7 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ในตลาดกลางล่างก็คือเช่นการพัฒนาใช้เทคโนโลยีในการก่อสร้างเราพูดถึงเรื่อง
อืม
speed
อาครับ
นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกว่าเราจะมีกลยุทธ์รายใหญ่ให้สร้างก่อนขาย
ครับ อา
นะครับแต่ว่าในช่วงกลยุทธ์ที่เป็นหัวใจสำคัญในช่วง 5-7 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมนี้
ครับ
คือเรื่องของ speed
อา
ในการสร้างให้เร็วการใช้ระบบสำเร็จรูปการลดพึ่งพิงการใช้แรงงานที่มีฝีมือ
ครับ อืม อืม
โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อืม
ซึ่งพฤกษาเป็นหัวหอกในการทำให้ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมนี้เราไม่ใช่เป็นผู้นำด้านตัวเลขอย่างเดียวนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราเป็นผู้นำด้านความคิดด้วย
อืม
ในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้นำสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เกิดการพัฒนาระบบการก่อสร้างบ้านจัดสรร
อืม ครับ
ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวโดยการใช้เทคโนโลยีก่อสร้างเป็น
อืม
prefabrication
ครับ
จนทำให้พฤกษาวันนี้เนี่ยมี fleet กำลังการผลิต prefabrication เนี่ย
อืม
มากที่สุดน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมั้ง
อืม ครับอืมๆ
ในการ support ตัวในการก่อสร้างทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวและคอนโดมิเนียม
อืม
นะครับในประเทศไทยแล้วก็ถ้าจะเป็น fleet
อืม
หรือกำลังการผลิตที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้ว
อืมครับ
นะครับเพราะปีหนึ่งเราพฤกษาเองเนี่ยส่งมอบบ้านปีละ 20,000 ยูนิต
โอ้โฮถือว่าเยอะครับ
นะครับปีละ 20,000 ยูนิตและยอดสะสมที่ผ่านมาในการส่งมอบบ้านให้กับประชาชนคนไทย
อืม ครับ
ในระดับกลางโดยเฉพาะระดับกลางเนี่ย
อืม
ประมาณ 2-3 แสนยูนิตแล้ว
อืมครับผมสถานการณ์อย่างงี้นี่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าพฤกษามีการใช้
นะครับ
speed ในการกลไกในการขับเคลื่อน
ครับ
หลังจากนี้เองพฤกษาจะเน้นตรงไหนบ้าง
ก็อย่างที่บอกปีหน้าเนื่องจากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาการเติบโตของตลาดกลางล่างมันค่อนข้างโตมาอย่างก้าวกระโดด
อา
และปัจจุบันมันมี asset supply อยู่ตลาดกลางล่างในบางพื้นที่
ๆอา ครับ
นะครับและเนื่องจากในช่วงปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าการก่อหนี้ของชนชั้นกลางมีมากขึ้นหนี้สินครัวเรือนที่สูงขึ้นประมาณ
อืม อืม
80-90% ของ total GDP เนี่ยมันเป็นความกดดันในตลาดกลางล่างทำให้ตลาดกลางล่างเนี่ย
ครับ อืม
ไม่สามารถขับเคลื่อนต่อหรือการทำให้เกิดอยู่ใน
อา
maturity stage
อา
นะครับในการเรียกว่าหรือภาษาไทยอิ่มตัว
ชะลอ อาอิ่มตัวอาครับ
อิ่มตัวก็แล้วกันนะครับก็ทำให้แต่การอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำค่อนข้างมากและต่ำเป็นเวลานานเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็ส่งผลทำให้ตลาดบนเนี่ยบูม
อืม
ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา
ดอกเบี้ยใช่ไหม
ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุด
อาๆครับอืมๆๆอา
ในรอบหลายสิบปีในรอบตั้งแต่มีประเทศไทยแล้วกันนะครับอย่างพฤกษาเองนะครับเราออกหุ้นกู้เนี่ยนะครับในช่วง
ครับ อืมๆครับ
2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย 5,000 ล้านดอกเบี้ยแค่ 3%เอง
โอ้โฮ
นะครับ
ครับ
ถูกมาก
อืมๆๆๆถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
นะครับต้องบอกว่าถูกมากเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหดอกเบี้ย double digit
<chuckles> โอ้โฮ
นะครับ 2-3% เอง
ครับ
นะครับดอกเบี้ยเรา 2-3% เองนะครับซึ่งตรงนี้เองดอกเบี้ยมันถูกมาก
อืม อืมๆๆครับ
นะครับก็เป็นผลทำให้ตลาดบนเนี่ยเติบโตนะครับซึ่งไม่ได้รับมีผลกระทบต่อหนี้ครัวเรือน
อืม อืม
นะแล้วก็ทำให้ปีหน้าอย่างพี่บอกว่ามันจะเป็นยุคของการเปลี่ยนถ่ายอีก stage ของนะครับอย่างที่
อา
5-7 ปีที่ผ่านมาพี่เรียกว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์
ครับ
3.0 ก็แล้วกัน
อาๆๆ
นะครับในปีหน้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอสังหาริมทรัพย์ 4.0 4.0 จะเป็นเรื่องของ
อา ครับ
collaboration กับเรื่อง integration
อืม อืม
เพราะการโตในตลาดบนเนี่ยนะครับ
ครับ
structuring ของการก่อสร้างเนี่ย portion ค่าก่อสร้างต่อมูลค่าโครงการมันจะเล็กลง
อืมๆครับ
อยู่ประมาณจากเดิมตลาดกลางเนี่ยค่าก่อสร้างมันตก
อืมๆ
4-50% ของ total project value
อื มๆๆครับ
แต่ในปีหน้าถ้าเป็นตลาดบนเนี่ยค่าที่มันตก
อืม
35% ของ project value
โอ้
ค่าก่อสร้างเหลือ 30%การ portion ค่าก่อสร้างที่
อืม
30% ที่ 30% เนี่ย
ครับ
ถึงแม้ค่าก่อสร้างจะแพงก็ตามก็เทียบกับราคาขายที่ปรับตัวสูงขึ้นในตลาดบนเนี่ยนะครับ
อืม อืมครับ
ก็จะทำให้การก่อสร้างจะมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆจากต่างประเทศมากขึ้น
อืม
know how
ครับ
และเทคโนโลยีในต่างประเทศมากขึ้น เช่น
อืม
ผู้ออกแบบที่เป็น world class
อืม
finishing ที่เป็น world class จะเกิดการ
ครับ
collaboration กันระหว่าง partnership
อืม
นะครับระหว่างผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของโครงการในเมืองไทยนะครับกับ
อา
partnership ที่เป็นในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์
ต่างประเทศ อืม ครับ
การใช้วัสดุตกแต่ง
อืม
นะครับการใช้ interior designer ในต่างประเทศ
อืม ครับ
จะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในธุรกิจเรา และเป็นการยกระดับ
อืมๆ
standard ของสินค้าของเราให้เทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงสิงคโปร์หรือว่าในยุโรปหรือในอเมริกา
ครับ
จะเห็นการใช้ดีไซเนอร์ที่เป็น
อืม
world class การใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็น
อืมๆ
luxury และเป็น world class standard
อืมครับ
นะครับจะเห็นนะครับแต่ถ้าเราอีกหน่อยในปีหน้า 2 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าไปเดินที่ทองหล่อ
ครับ อาๆครับ
เมื่อ3-5 ปีที่ผ่านมาเราจะไปช้อปปิ้งคอนโดมิเนียมเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์นำเข้าที่ราคาหลักที่เป็น
อาๆๆแพงๆเลยเนาะอาๆๆครับ
ความแพงๆเนี่ยครับก็ไปเดินตามโชว์รูมที่ทองหล่อ นะครับในปี 2 ปีข้างหน้าจะเห็นนะถ้าใครอยากจะเห็นคอนโดมิเนียมที่เป็น
อืม
super luxury นะครับไปเดินที่ทองหล่อตั้งแต่ต้นซอยจนถึงกลางซอยนะครับ
อา ครับ
จะเห็น super luxury ที่เป็นคอนโดมิเนียมของทุกๆค่ายเลย นะครับถ้าจะเป็น showcase
เป็นทั้งซอยเลย
นะครับทั้งซอยเลยนะครับเหตุผลเพราะทำไมบูมไปอยู่ที่สุขุมวิทตอนต้น
<chuckles> อา
เพราะว่าสุขุมวิทตอนต้นเนี่ยเป็นถิ่นท
ครับ อืม
ี่ มี expat อยู่ค่อนข้างเยอะตลาดเช่าจะค่อนข้างบูม
อืมครับ อืม
ก็ส่งผลทำให้กลุ่มที่เป็น investment demand ทั้งคนไทยและต่างประเทศเนี่ย
ครับ อืม
นะครับไปซื้อคอนโดมิเนียมราคาแพงๆบริเวณทองหล่อแล้วก็สุขุมวิทตอนต้น
อืมๆ อืมครับผม
นะครับรวมไปถึงตัวหลังสวนถึงวิทยุ
อืมครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้ตลาดใน CBD ตรงนั้นแล้ว Super Luxury เนี่ย
อืม
จะเป็น showcase เลยในอีก 2-3 ปีข้างหน้า แล้วก็นำไปสู่การปรับ standard
อืม
ของการใช้ ใช้เขาเรียกว่า partnership
อืม
กับ world class standard ในต่างประเทศ
อืม
นะครับ
ครับผมถามพี่ประเสริฐนิดนึงครับว่าที่ในแง่ของตัวสถานการณ์อุตสาหกรรมอสังหานิดนึงครับว่า
ครับ
ภาพของแบงค์ที่บอกว่ามีการปฏิเสธสินเชื่อบ้างหรือว่ามีการแบบ reject rate ของแบงค์
ครับ
มันจะมีอุปสรรคต่อเรามากน้อยแค่ไหนไหมพี่
ก็จริงๆตัว reject rate ของแบงก์เนี่ยมันก็กระทบในบาง segment
อ๋อ
โดยเฉพาะ segment ตลาดล่างตลาดคอนโดมิเนียม
อืม อืมอืม
นะครับ reject rate ของแบงก์หลายคนพูดไปมันอาจไม่มีข้อมูลแต่เราสิ่งที่เรา monitoring เราทำทุกๆ segment เนี่ย
ครับ
การ rejection rate ที่มีเป็นที่น่ากังวลก็คือ segment คือคอนโดมิเนียมที่เป็นตลาดล่างต่ำกว่าล้านหรือล้านบวกลบ
ครับ อืม อ๋อพัฒนามากอ๋อ
นะครับเพราะมีการผ่อนระยะยาว
อืมครับ
การขายคอนโดมิเนียมกลุ่มนี้เนี่ยครับขายเมื่อ
อืม
2-3 ปีที่แล้วผ่อนประมาณ
อืม
2 ปีแล้วกลุ่มนี้ต้องยอมรับว่า
อืม
รายได้เขาไม่ได้เพิ่มขึ้นในขณะที่ inflation สูงขึ้นค่าครองชีพสูงขึ้น
ครับ
เขาเรียกว่ารายได้ชักหน้าไม่ถึงหลัง
อา
การผ่อนระยะยาวก็มีการติดไปติดหนี้บัตรเครดิตบ้างติดอะไรบ้าง
อา ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการปฏิเสธสินเชื่อตอนที่จะโอนคอนโดมิเนียม
อืม
ที่หลังจากการผ่อนมาแล้วปีถึง2ปี
อืม
นะครับก็มีทำปฏิเสธสินเชื่อประมาณสัก 20-30% แต่มีคนพูด
ครับ
figure ประมาณ 4-50% อีกประมาณ
อืม
20% ที่เหลือเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องการปฏิเสธคือมันเป็นเรื่องการยกเลิกจากการเก็งกำไรเพราะต้องยอมรับใน
อา
segment นี้นะครับราคาเนี่ยมันไม่มี
อืม
appreciate value
อืมอืม
ซื้อเมื่อตอน 2 ปีที่แล้ว 1 ล้านบาท
อืม
ในบางรายที่มีการขายแล้วเหลือเนี่ยมาลดราคาต่ำกว่าล้านซะด้วยซ้ำ
อืม <laughs> ครับ
แล้วน้องจะโอนไหมล่ะครับในคนในกลุ่มที่เป็นการเก็งกำไรกับ
อืม
investment เนี่ยไม่โอนก็ทำให้มีการยกเลิกในกลุ่มนี้อีกประมาณ
อืม
20% ทำให้ total การยกเลิกรวมเนี่ย
อา
รวมถึงการปฏิเสธสินเชื่อด้วยจาก 20-10%
เพิ่มขึ้น
ซึ่งปกติเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 20% เป็น 4-50% ก็ทำให้
อืม อืม
unit ตรงนี้มีไหลกลับเข้ามา
อืม
มีแค่ห่วงกังวลแค่ segment นี้ segment เดียว
อืม
ขณะที่ทาวน์เฮาส์ตลาดล่างไม่เป็นเพราะว่าการโอนมันแค่2 เดือน 3 เดือนโอน
ครับ
ลูกค้า risk profile ยังไม่เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์การปฏิเสธสินเชื่อแค่ไม่ถึง 10% เพราะเรามีการ
อาๆอา
approve ก่อนแล้วก็โอนทันทีทำให้ risk profile ลูกค้ายังไม่ไปก่อนหนี้บัตรเครดิตเสีย
ครับ อืมๆครับอืม
นะครับวันที่ซื้อกับวันที่โอนเนี่ยนะครับลูกค้ายังไม่ไปใช้จ่ายซี้ซั้ว
อืม อาครับ
นะครับก็ทำให้การปฏิเสธสินเชื่อไม่ได้เยอะนัก
อืม
นะครับถ้าเราพูดเป็นรายตลาดบนไม่ต้องพูดถึงเลยซื้อเป็นเงินสด
อาครับ
ดาว 30% เนี่ยไม่มีไม่โอนเลยไม่มีปัญหาถูกไหม
อืม ไม่มีปัญหา <laughs> ครับ
อันนี้เวลานี่คือเราต้องวิเคราะห์แต่ละ segment ให้ถูกต้องแต่ปีหน้าก็จะเป็นปีที่เป็นปี
อืม
pressure
อืม
สำหรับตลาดกลางล่างต่อเนื่องเพราะ
ครับ
ปัจจัยอย่างต้องยอมรับโชคดีในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้เนี่ย
อา
ปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ที่เป็นปัจจัยใหญ่ๆที่ช็อก ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมันถูกเคลียร์ไปในไตรมาส
อืมๆ ครับ
4นี้หมดแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Brexit
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
ทรัมป์มาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องพระองค์ท่านที่มีในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
อืม ครับ อืม
Big Impact ที่มันไม่สามารถควบคุมได้มันถูก clean
ครับ
ออกไปในปีนี้แล้วผมคิดว่าในปีหน้าเองเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ถ้าไม่มีปัจจัยพวกนี้กดดันแล้วเนี่ยนะครับการฟื้นตัวถ้าเรากระตุ้นความเชื่อมั่นของ
อืม
consumption ได้เนี่ยการฟื้นตัวเศรษฐกิจในปีหน้าจะต่อเนื่อง
อา อาต้องบิวอารมณ์คนซื้อให้นิดหนึ่ง
ใช่ไหมต้องบิวเพราะการบิวการทำลายเนี่ยมันทำลายได้ในวันเดียวแต่การบิวต้องใช้เวลาเป็นยาวนานใช่ไหมครับถ้าบิวงวดนี้เนี่ยผมคิดว่าการเติบโตจะต่อเนื่อง
<laughs> ครับ อา อา อาๆๆครับ ครับ
และ factor ที่จะมากระทบในปีหน้าเนี่ยต้องยอมรับว่า Factor ที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือดอกเบี้ย
ครับ อา
เราพูดถึงว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยสูงขึ้นในปีหน้า
ๆครับ
ใช่ไหมครับจะมีการปรับดอกเบี้ยสูงขึ้นในปีหน้า
อืม
นะครับก็ จะผ่านจากเฟดที่มีการปรับดอกเบี้ยแต่ว่าดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่แต่มันมีผลทางด้านจิตวิทยา
อืม ครับ
แต่สิ่งที่กระทบที่สำคัญในการปัจจัยที่สำคัญในการปรับดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ย เพราะว่าผนวกกับเรื่องหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่
อืม
ของบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ
ก็ยังเป็นส่งผลทำให้การปรับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ย
อืม
ทำให้ภาระของตลาดกลางล่างเนี่ยยัง
อา
จะมีมากขึ้น
มีมากขึ้นอืม
เพราะ
ครับ
หนี้เขาไม่ลดลง
แต่ไทยเราปรับได้เหรอพี่ประเสริฐคิดว่า
ก็คิดว่าคงต้องปรับตามนะครับเพราะมันมีผลต่อค่าเงินอะไรต่างๆนะครับมันคงต้องปรับตาม
อ๋อ อ๋อครับอืม อืม
กับดอกเบี้ยของโลกที่มีเฟดเพราะมันจะมีเงินไหลออกใช่ไหมครับ
ๆอา อืมๆ
ก็คงต้องเป็น pressure ในการต้องปรับตามเป็นระดับหนึ่งแต่ว่า
ๆครับ
ปรับถึงแม้ปรับดอกเบี้ยก็ยังต่ำอยู่แต่ว่ามันจะมีผลต่อตลาดล่างที่มีหนี้ครัวเรือนที่ยังค้าง
อืมๆ อืม
outstanding อยู่
ครับอืม
ทำให้เงินที่เขาได้มาเนี่ยต้องไปจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น
อืมครับ
การจับเงินจับจ่ายใช้สอยก็จะน้อยลง
อืม
นะครับก็จะเป็นภาระความกดดันของการฟื้นตัวของการ consumption ในตลาดกลางล่างที่prolong ขึ้นยาวนานขึ้น
อืมครับ
ที่เขาจะฟื้นตัวจากปัจจัยดอกเบี้ยแต่ว่าเป็นปัจจัยที่เราคาดหวังคาดไว้แล้วซึ่งพี่คิดว่าน่าจะ
อืม
control ได้
control ได้
ผ่านรัฐบาลในการออกมาตรการกระตุ้นช่วยเหลือคนจน การผ่องถ่ายเงินให้คนจนจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับก็จะแก้ได้เพราะเรา
อาๆๆจับจ่ายใช้สอย อาครับ
foresee แล้ว
อืม
Impact มันจะไม่ช็อกเหมือนกับปัจจัยในช่วง
อา
quarter 4ที่ผ่านมา
ครับเห็น
นะครับ
เมื่อกี้บอกพี่ประเสริฐบอกว่าเราต้องเรียกความเชื่อมั่นของผู้ซื้อกลับมาอันนี้รัฐบาลมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนี้จะต้องออกมาตรการกระตุ้นอสังหาเข้ามาอีกรอบหรือไม่
ถูกต้อง ก็จริงๆพี่คิดว่าวันนี้เราคงไม่ได้เรียกร้องมาตรการในการกระตุ้นอสังหาแล้วนะครับเพราะคิดว่าวันนี้เรามีความพร้อม
อืมๆมีความพร้อมแล้ว
อุตสาหกรรมเรามีความพร้อมมาเทียบกับปี 40 แล้วมากๆแล้วก็
อ๋อ ครับ
ความสามารถในการกำไรเราก็ยังดีอยู่ในทุกๆบริษัทถึงแม้
อา
จะถดถอยไปบ้างแต่ทุกบริษัทกำไรหมด
ครับอืมๆ อืมๆๆ
นะครับแล้วก็ธุรกิจในปีนี้อย่างตัวเลขในปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ตัวเลขที่เรามองไว้ว่าจะจบตลาดอยู่ที่ประมาณสัก330,000 ล้านถึง 350,000 ล้าน demand residential ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับ
อืม ครับอืม
จะติดลบจากปีที่แล้วประมาณ 0-5% จากเดิมก่อนหน้าที่จะมีวิกฤตการณ์ใน
อืม
quarter 4ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับอืม
เรามองว่าตลาดจะบวกประมาณ 5%
อ๋อ
นะครับแต่เรามองกลับแต่มี
อาๆ
impact ในไตรมาส 4เนี่ย
อา
ทำให้ไม่สามารถเปิดโครงการได้
อ๋อ
นะครับแผนของการเปิดตัวโครงการของผู้ประกอบการใหญ่ขนาดใหญ่ 11 รายเนี่ย
อืม
315,000 ล้านในไตรมาสในปีที่แล้วทั้งปีนะครับ
มีชะลอ
เปิดใน3เดือนใน3 quarter แรกแค่ 52% เอง
อา
จะคิดว่าจะเปิดในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว
ครับ
48% และเกิดวิกฤตการณ์ตอนเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับไม่สามารถทำ
อืมๆ
activity การตลาดได้ 48% เนี่ย
อืม
มันจะถูกเลื่อนในการเปิดตัวในปีที่แล้วมาเป็นปี2ปีหน้าในปี
อืม
260 ก็ส่งผลทำให้การขับเคลื่อนในปีที่แล้วเนี่ยนะครับตัวเลขตลาดจากบวก
อืม อืม
5% จะติดลบประมาณ 0-5% อยู่ที่ประมาณ
อืม
330,000 ถึง 350,000 จากปีก่อนอยู่ที่ 349,000 กว่าล้าน
อืมครับ
นะครับในปี 2558 นะครับแต่ในปีหน้าเรามองว่าจากการเลื่อนตัวเปิดตัวในปีนี้ออกไปเป็นปีหน้า
อืมครับ
48% ของผู้ประกอบการรายใหญ่ 11 รายเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้โมเมนตัมของปีหน้าตลาดจะไปอยู่ที่ประมาณสัก 360,000 ล้านได้
อ๋อ
ตัวบวกจากปีนี้ประมาณสัก 5% เพราะ
5%
supply push จากการเลื่อนตัวเปิดตัวไปเป็นปีหน้า
อืมครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดปีหน้ามี supply push ทำให้ตลาดโตประมาณ 5%
อืมครับผมสถานการณ์แบบนี้ก็คือสะท้อนได้ว่าผู้ประกอบการอสังหาของไทยนี่ก็มีความแข็งแกร่ง
นะครับ ถูกต้องใช่ครับ
พอสมควรเนาะ
ตัวเลขอันหนึ่งที่สะท้อนถึงการปรับตัวที่สำคัญของผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ
ก็คือตัวเลขการเปิดตัวโครงการใหม่ในปีนี้
อืม
ขณะที่ตลาดบวกไปประมาณ 4% ในบวกประมาณ ตลาดติดลบประมาณ 0-5% เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ตัวเลข New Supply ที่มีการเปิดตัวของผู้ประกอบการในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
อืม
ในตัวเลข 9 เดือนแรกของปีที่แล้วติดลบประมาณ 18% แล้วเราคาดว่าทั้งปีจะติดลบประมาณ
ครับ
20%
อืม
นั่นหมายความว่าปีที่แล้วทั้งปีเป็นปีของการเคลียร์สต็อกเก่า
อืม
ยอดขายตามตลาดติดลบแค่ 5 ขณะที่
ครับ
New Supply ติดลบ 20 จะสะท้อนถึงการปรับตัวของผู้ประกอบการ
อืม ครับ
ที่ใกล้ชิดตลาด
อืม
ไม่ซ้ำเติมภาวะตลาด
อืมๆ
นะครับก็คือเห็นตลาดมันเริ่มหนืด
อืม อาๆ
ก็ปรับลด New Supply ลง
ก็ ปรับลดอ๋อครับ
นะครับ New Supply เนี่ยติดลบไปประมาณสัก
ไม่ฝืน
ไม่ฝืนถูกต้องเป็นการ protect ตลาดตัวเองเพื่อทำให้
<chuckles> อา
เพราะเวลามันลงทุนไปแล้วเนี่ยมันขี่หลังเสือแล้วมันหยุดไม่ได้
ครับ <chuckles> ครับอืมๆ
นะครับมันต้องเงินกู้มันวิ่งไปเรื่อยๆดอกเบี้ยไม่มีวันหยุด
อืมๆๆ ครับอืมๆ
นะครับถ้าเรายังไม่เปิดโครงการดอกเบี้ยยังไม่วิ่ง
อืม
ถ้าเราเปิดโครงการแล้วต้องสร้างต้องมีการค่าก่อสร้างที่เป็นพอชั่นใหญ่เนี่ย
ครับ
จ่ายเงินค่าก่อสร้างไปเรื่อยๆดอกเบี้ยมันไม่หยุด
ครับ
ถึงแม้ขายไม่ได้ก็ต้องโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมต้องสร้างให้จบ
ครับ
นะครับการปัจจัยตรงนี้จากการเปิดตัวโครงการใหม่ที่ติดลบ
อืม ครับ
จาก 9 เดือน 18% และ 12 เดือนจะติดลบประมาณ 21% เมื่อเทียบกับปีสะท้อนถึงความ maturity ของอุตสาหกรรมนี้
อืม อ๋อ
ในการปรับตัวที่รวดเร็วค่อนข้างมากให้สอดคล้องกับสถานการณ์
ครับ อืมครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะ over supply
อ๋อครับ
ในตลาดที่เศรษฐกิจไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหรือมีปัจจัยภายนอกที่มากระทบ
อืม อื
นะครับก็สะท้อนถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ดีใจในอีกหมวกหนึ่งก็คือ
ม อาๆครับอืมๆ
หมวกนายกสมาคมอาคารชุดในการส่งสัญญาณตรงนี้นะครับเพื่อทำให้ทุกคนเกิดความ
<chuckles> ครับอืมๆ
aware และทำให้ธุรกิจเราเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปี
อืม
40 เนี่ย
ครับ
วันนี้ธุรกิจ property นะครับถ้าต้นปีจะเห็นว่าเราเป็นธุรกิจที่ถูกหยิบยกมากระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ครับ
เราเป็นพระเอกในการช่วยรัฐบาลในการกระตุ้น consumption ของประเทศถ้าเทียบกับปี
ใช่ ครับ อืม
40 เราเป็นผู้ร้ายมาตรการกระตุ้นมาเยียวยาธุรกิจเรา
<chuckles> ครับ
นะครับเราอยู่ในห้อง
อืมๆๆครับ
ICU เขาเอายามากระตุ้นให้เรา
ครับ
หัวใจไม่หยุดเต้น
ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราแข็งแรงเราใช้เราในการเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวรถจักรในการขับเคลื่อน
อืมๆอา อาๆผู้นำ
ผู้นำในการขับเคลื่อนธุรกิจอื่นๆในเรื่องของ consumption
กระตุ้น ครับ อืม
นะครับและตามมาด้วยธุรกิจท่องเที่ยวกับช้อปปิ้งช่วยชาติ
อา
นะครับ property มาก่อนนะครับในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งจบไปในเดือนเมษายนนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ
อืม อาๆๆครับอืม อืมครับ อืมๆ
และตลาดในปีหน้าอย่างที่บอกนะการเคลื่อนตัวของการเปิดตัวโครงการในปีหน้า
อืม
จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดปีหน้าโตได้ 5%
อืมครับอย่างนี้พี่ประเสริฐที่พี่ประเสริฐบอกว่าคือการปรับทัพโฮลดิ้งในครั้งนี้เนี่ยพี่ประเสริฐก็ขึ้นเป็นแม่ทัพในเรื่องของกลุ่มพรีเมียมด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะมีการใช้กลยุทธ์หรือว่าไปแย่ง Market Share การแข่งขันของผู้เล่นรายเก่าๆหน้าเดิมๆเขายังไง
มันเป็นความท้าทายของชีวิต
อาๆๆครับ
นะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นรอบที่คิดว่าในการ set up ธุรกิจของในรอบพรีเมียมของพี่ในรอบนี้เป็นรอบที่ 4 แล้ว
ครับอืม
กับพฤกษาที่ทำงานพฤกษามา 11 ปี
อือๆๆ
รอบแรกคือกระตุ้นตลาดนะครับการสร้างโมเดลตลาดทาวน์เฮาส์จากตลาดบ้าน BOI ขึ้นมาเป็นทาวน์เฮาส์ระดับกลาง
ครับอืม
นะครับ รอบที่ 2 ของพี่ก็คือการสร้างโมเดล
อืม
ตัวบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวที่เป็น
อา
modern style ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหม่ๆ จากเดิมที่มีแค่พัดสอนมามีเดอะแพลนมีอะไรต่างๆ ขึ้นมา
ครับ
รอบที่ 3 ก็คือการสร้างคอนโดมิเนียมโมเดลคอนโดมิเนียมตลาดกลางเมื่อ5-7
อืม
ปีที่แล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วนี่เป็นรอบที่
อืมอืม
4นะครับเป็นรอบที่จะต้อง fill gap อีก 30%ที่เหลือของตลาดซึ่งตลาดที่เราผ่านมาในปัจจุบันเนี่ยที่บอกว่าจากเดิมตลาดพรีเมียมมันประมาณ
อา ครับ
10-20%ของตลาดรวม
ครับ
วันนี้มันแล้วมันขยับขึ้นมาเป็น 30% จากการกระทบผลกระทบจากหนี้ครัวเรือนในครบตลาดกลางล่างที่มันไม่เติบโตเนี่ยทำให้มันตลาดเติบโตในตลาดบนทำให้ตลาดบนมีพอชั่นถึง
อืม ครับ
30%ของตลาดรวม
อืม
และแนวโน้มจะสูงขึ้นด้วยจากที่ดินที่มันยังราคาขึ้นไม่หยุด
ครับ
อันนี้คือเป็น
อืม
assignment ใหม่ที่จะต้องขับเคลื่อนในการที่เข้าไปจับตลาดนี้ให้ได้
อืม ครับ
หลังจากการมีการปรับโครงสร้างมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม
อา
มาถึงเดือนนี้คือเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ
อา
ในเวลาแค่ 5-6 เดือน
ครับ
ปัจจุบันเราเตรียม pipeline ในการเปิดตัวการขยับตัวครั้งใหญ่ที่สุดของพฤกษา
อืม
เชื่อไหมครับในช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามโฟกัสที่จะ
ครับ
acquire ที่แล้วก็ set up ทีมต่างๆวันนี้เรามี
อืม
pipeline ที่จะเปิดตัวโครงการในปีหน้า
อา
นะครับถ้าเป็นโมเดลที่เราจะเตรียมตัวเปิดตัวระดับพรีเมียมเนี่ยเรามีเตรียมโครงการไว้เปิดอยู่
ครับ
7 โครงการแล้ว
อืมสำหรับพรีเมียมโดยเฉพาะ
นะครับ สำหรับพรีเมียมโดยเฉพาะนะครับมูลค่าโครงการถึง
โอ้โฮ
20,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนมูลค่าโครงการที่มากที่สุดของพฤกษาในรอบ
ครับ <chuckles> หลายๆปีเลย
ตั้งแต่ก่อตั้ง
โอ้โฮ
เอาอย่างนี้แล้วกันมูลค่าโครงการที่เราขับเคลื่อนในปีเดียวเนี่ยนะครับในธุรกิจใหม่เนี่ยถึง 20,000 ล้านบาท
ครับ อาๆครับ อืม
เพราะเรามีจริงๆ
ครับ
ธุรกิจพรีเมียมเนี่ยตลาดโดยเฉพาะตลาดคอนโดมิเนียมกับบ้านเดี่ยวที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเรา
อืม ครับ
เราทำมาตั้งแต่
อืม
ไอวี่ทองหล่อแล้ว
อาๆๆครับ
นะครับแต่เราไม่ได้โฟกัสมันเท่านั้นเองเพราะตอนนั้นพอชั่นมันตลาดนี้มันยังไม่ได้ใหญ่ และการเข้าตลาดนี้ในช่วง
อืม
5-7 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้ investment ค่อนข้างสูง
อืม
เวลาค่อนข้างยาวนาน เพราะผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าตลาดอยู่เดิมเนี่ยสร้าง
ครับ
barrier to entry ไว้ค่อนข้างสูง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการสร้างก่อนขาย
อืม
การสร้าง standard ของ service ต่างๆ ไว้ ต้องเห็นไม่เห็นอย่าซื้อ
อืม
นะครับ การเข้าตลาดบนเนี่ย
ครับ
ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
มันต้องใช้เงินลงทุนสูง และใช้เวลานาน
อืม อืม
นะครับ ในช่วงตรงนั้นพฤกษาเองต้องการความต้องเรียกว่ากระหายอัตราเจริญเติบโตที่สูง
ครับ
เราเลยจับตลาดกลางล่างก่อน
ครับ
เพราะเป็นตลาด 90%ของตลาดรวม แล้วการเข้าตลาดได้เร็วกว่า
อืม อืม
การ turnaround ธุรกิจได้เร็วกว่า
ครับ
แต่วันนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่พฤกษาจะเข้าตลาดบนแล้ว เพราะเราตลาดกลางล่างมันก็เรามาถึงระดับ
อืม
50,000 ล้านแล้วนะครับ
ครับ
มันจะโตกว่านี้อย่างก้าวกระโดดมันก็อาจจะยากหน่อยเพราะ value มันใหญ่มากแล้ว
อืม
เราก็ต้องมาไปแสวงหาตลาดใหม่ๆ แล้วเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พฤกษามีความสามารถไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างทางการเงินที่แข็งแรง
ครับ
นะครับ interest bearing debt ต่อ equity มันอยู่แค่ 0.6 เอง
ต่ำนะ
ต่ำมากใช่ไหม
อาๆครับ
0.61 เองในช่วงไตรมาส
อืม
3 ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วเราก็มี cash อยู่ในมือ นี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่ใช้เวลาแค่
อืม
5 เดือนเนี่ยเตรียม pipeline 20,000 ล้านได้เพราะพฤกษามีความพร้อม
ครับ อา ครับ
และเรามีความมีจุดแข็งมากพอที่จะดึงดูด
อืม
management ใหม่ๆที่จะเข้ามาพัฒนาช่วยทำธุรกิจโมเดลใหม่ๆของพฤกษา
อืม ครับ
ถ้าแยกเป็น 2 ส่วนนะครับตลาดพรีเมียมในกลยุทธ์จะแยกเป็น execution อยู่ 2 ส่วน ก็คือ
ครับ
ส่วนแรกก็คือเป็น high rise นะครับก็คือ
ครับ
high rise คือคอนโดมิเนียม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตึกสูงและตึก 8 ชั้น
อา
นะครับจะเห็น business model ใหม่ๆของพฤกษา
ครับ
low rise จะเห็น business model ใหม่ๆของพฤกษาไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวและ townhouse
อืม อืม
นะครับจะเห็นบ้านเดี่ยวนะครับเป็น super luxury กับ luxury ในบ้านเดี่ยว จะเห็น
อืม
new design
ครับ
ของบ้านเดี่ยว จะเห็น new design ของคอนโดมิเนียม
อืม อืม
โมเดลที่เราเตรียมไว้มีประมาณ 3-4 โมเดลผ่าน
ครับ
7 โครงการที่เราจะเริ่มเปิดตัวในปีหน้า
อืม
และกลยุทธ์ที่เราจะเป็นกลยุทธ์ที่เราจะสร้างตลาดพรีเมียมให้เกิด และจะกิน Market Share ใน 3-5 ปีข้างหน้า ให้ได้ประมาณ
ครับ
10%
อา
ใน 30%เนี่ยเพราะปัจจุบันคนพฤกษามี
อืม
Market Share อยู่มา 10-12% ของตลาดรวม
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าเราจะทำความเป็น largest developer หรือเป็น developer ที่เป็นผู้นำตลาดนี้ได้เนี่ย
ครับ อืม
เราต้องไปมี market share อย่างน้อยๆ 10%ในตลาดพรีเมียมให้ได้ นั่นคือโจทย์สำคัญของเราเพื่อทำให้พอร์ตใหญ่ในพอร์ตรวมของเรามี
อืม
market share ในตลาดรวมอยู่ที่
อา
10-12%เหมือนเดิมได้
ครับ
นะครับ
อืม
นั่นคือผ่านก็คือเรื่องเกี่ยวเรียกว่า business model initiative
ครับ
กับ market maker initiative
อืม
นะครับเราต้องสร้างตลาดใหม่ๆในตลาดพรีเมียม
อืม
เราไปทำเหมือนกับคนเดิมที่เขาทำอยู่เราคงแพ้เขา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดบ้านเดี่ยวที่เป็นเจ้ามีเจ้าตลาดอยู่เดิม
ครับ
นะครับตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยครับเราเองที่เราจะเข้าเสียบเข้าไปในตลาด super luxury ระดับราคาตารางเมตรละ200,000
อืม
กว่าขึ้นไปนะครับ
ครับ
เราต้องมี business model ของเราที่
อืม
เผ็ด ที่ความท้าทายแล้วก็
อืม
ยั่วน้ำลายเศรษฐีได้
<chuckles> ครับ
นะครับซึ่งปีหน้าก็คงต้องจับตามองในสิ่งที่เราจะกำลังจะไป
อย่างงี้ที่บอกว่า20,000 ล้านนี่คือโซนไหนครับพี่ประเสริฐช่วย
ก็แยกเป็นส่วนหนึ่งประมาณสัก
เล็งๆให้เราดูหน่อย
15,000 ล้าน 15,000 ถึง 16,000 ล้านในตลาดคอนโดมิเนียม
ครับ อืม
ก็ CBD ใน Super CBD แหละครับคอนโดมิเนียมไม่ต่างไม่คงหนีไม่หนีพื้นที่สุขุมวิทตอนต้นนะครับ
Super CBD เลย อา
พญาไทสุขุมวิทตอนต้นทั้งหลายติดรถไฟฟ้า
ครับ อืม
ในเมืองจริงๆนะครับส่วนตลาดบ้านเดี่ยวเองก็จะเป็นพูดง่ายๆก็จะเป็นตลาดที่
อืม
อยู่ในชุมชนที
อา ครับ
่แข็งแรงนะครับที่มีชุมชนที่คึกคักใกล้เมือง
อา ครับ
นะครับก็จะเห็น business model ใหม่ๆ ซึ่งคิดว่าจะมีความต่างจากคู่แข่งที่ทำอยู่จะมีความต่างกับที่พฤกษาเคยทำ
อืม ครับให้พี่ประเสริฐช่วยฝากอะไรถึงแฟนคลับพฤกษานะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าอยากมาลงทุน
ก็อย่างที่บอกนะครับเราเองเราสร้างการเจริญเติบโตต่อเนื่องกับพฤกษา มันอาจจะมีในปีที่ผ่านในปีที่จะจบเนี่ยนะครับอาจจะมีการย่อไปบ้าง
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเราโตมาต่อเนื่อง 10 กว่าปีนะครับไม่เคยตกไม่เคยติดลบเลย
ครับอืมๆครับ อา
ในปีที่ผ่านมาอาจจะมีการถดถอยไปบ้างจากความสามารถของการทำรายได้และกำไรในปีที่แล้วเพราะเนื่องจากเราไม่ได้ซื้อที่เมื่อตอนช่วง
ครับ ครับ อืม
2-3 ปีที่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาขาดช่วงไปบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะกลับมาในตลาดบนนะครับแล้วก็ตลาดบนอีก
ครับ ครับ
30% ของ Market Share เนี่ยจะเป็น engine ที่สำคัญที่ทำให้พฤกษาเติบโตไปถึงแสนล้านได้ในอีก 3-5 ปีข้างหน้า
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเศรษฐกิจและการลงทุนที่น่าสนใจแบบนี้ได้กับรายการหุ้นโค้งสุดท้ายทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ